นายหมู่ชุดแรกที่เขาได้ ผ่านกระบวนการฝึกอบรมการทำสันทนาการมาแล้ว 2 ปีนะคะ ก็คือเหมือนปีนี้ก็จะให้น้องเนี่ยถ่ายทอดวิชาความรู้ตรงนี้ให้กับนายหมู่ชุดที่ 2 ก็คือเด็กระดับมัธยม ต้น อย่างที่ เพื่อที่เขาจะได้ไปออกแบบฝึกในการออกแบบให้กับ น้องๆกลุ่มเป้าหมาย ก็คือเนี่ยก็จะมานัดคุยกันแล้วก็คุยรายละเอียดกับน้อง ว่าเขาจะมีวิธีการหรือถอดสกัดความรู้ของตัวเองอะค่ะ ถอดบทเรียนของตัวเองเพื่อที่จะเอามาถ่ายทอดให้กับน้องเรื่อง ก็คือโจทย์แรกเดือนนี้ ก็คือจะให้น้อง สอนน้องสอนน้องเรื่องการทำสันทนาการก่อนค่ะ ก็เรามานั่งระดมความคิดกัน ว่าจะมีวิธีการยังไงว่าตัวก็คือเป็นการพูดคุยอะค่ะว่าตัวเองได้รับความรู้มาจาก พี่เขายังไงอะไรเงี้ยเราจะไปถ่ายทอดให้กับน้องยังไง ก็คือจะเน้นการที่พาในหมู่แถว2ปฏิบัติจริงก็คือ พา ทำกิจกรรมนะคะ ก็คือการออกแบบ คนที่นั่งเขียนน่ะ พอดีนายหมู่กับน้องกลุ่มเป้าหมายขนาดตัวมันจะคล้ายๆกันเข้ากัน เนี่ยค่ะเขาก็จะออกมาทำหน้าที่ของการเป็นคุณอำนวยทำหน้าที่ตั้งคำถามซักถามน้องกลุ่มเป้าหมายเก็บข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้น้องทำได้แล้วนะคะ เพราะว่าเป้าหมายตอนนี้เราก็ตรงนี้ก็คือ ไตรมาสนี้เราจะเน้นเรื่องการทำสันทนาการกับพาน้องถอดบทเรียน เราจะให้โจทย์น้องคือ2อย่าง แล้วให้น้องปฏิบัติค่ะ แล้วส่วนอันนี้ก็ได้คุยกับหมอ พอดีหมอทำโครงการวัยเปราะบางแล้วก็เป็นที่ปรึกษาทีมของครูใหญ่ด้วย คราวนี้มันก็มาคุยกัน เพราะว่าเรามีการเชื่อมโยงทุกส่วนที่อยู่ในชุมชน มาเป็นการบูรณาการเพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้ให้กับเด็กๆในชุมชน แล้วเราก็มองว่าจากเวที ผู้ปกครองอะค่ะ เวทีทำความเข้าใจผู้ปกครองอะทางทีมสายันเอง คุณมิ่งเองอะไรเงี้ย เขามีความรู้สึกว่าผู้ปกครองยังให้ความสนใจตรงนี้น้อยมาก แล้วก็มาคุยถึงบทบาทว่าคนที่จะทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีอะ มันก็มีการถอดบทเรียนว่าเราจะทำยังไงเราถึงจะดึงผู้ปกครองเข้ามาร่วมตรงนี้ได้เยอะขึ้น ก็เลยได้คุยกับทีมหมอ เพราะว่าหมอเองก็ทำเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเหมือนกัน ก็เลยมีการแบ่งบทบาทกันขึ้นว่าถ้าในส่วนของผู้ปกครองเนี่ยหมอจะเป็นคนรับผิดชอบ อาจจะด้วยเรื่องของ ความเชื่อมั่นอะไรเรื่องการประสานกับผู้ปกครองเนี่ยค่ะ ถ้าเปรียบระหว่างสายันกับหมอเนี่ย หมอน่าจะมี ประสิทธิภาพศักยภาพตรงนี้มากกว่า ก็มีการแบ่งบทบาทกัน ว่าในส่วนของการเชื่อมประสานผู้ปกครองเนี่ย ทีม สุขภาวะค่ะ จะเป็นคนดำเนินการ แล้วก็ ถ้าเป็นในส่วนของเด็กเนี่ย ก็จะเป็นทีมของสายัน ค่ะ ก็ได้มีการโดยไตรมาสนี้จะเน้นเรื่องความสุขภายในครอบครัว ก็มีการมาประชุมออกแบบกันว่า ในฐานะที่เป็นผู้ปกครองการสร้างความสุขภายในครอบครัวเนี่ย ในผู้ปกครองเนี่ยมองยังไง แล้วก็ ของสายันก็จะจัดอีกเวทีหนึ่งก็เป็นเวทีเด็ก แล้วก็จะมาโคกัน แล้วก็กลับไปแล้วมีการติดตามผล